สวัสดีค่ะ ขออนุญาตรีวิวนะคะ วันนี้พามาดูตัวเก๋งสี่ประตูนะคะ Honda Civic FD นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด รถปี ศูนย์แปด ค่ะ ก็มาดูสภาพด้านหน้าเลยนะคะ สภาพไฟหน้าใสกิ้งเลยนะคะ ทั้งไฟหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่าง กระจังหน้าสวยนะคะ ไม่มีแตกร้าว ไม่มีผุ ไม่มีหลุดนะคะ รถสีสวยรอบคันนะคะ สภาพดี ไม่มีผุ ไม่มีชนค่ะ รถคันนี้นะคะ ได้ยางใหม่ปี ยี่สิบสี่ นะคะ สี่เส้นเลย แล้วก็ได้แม็กเดิมของ Toyota เลยนะคะ สภาพฝากระโปรงนะคะ สีสวยค่ะ ไม่มีขูดขีดนะคะ กระจกค่ะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อย ไม่มีแตกร้าวนะคะ ด้านหน้า แล้วก็ภาษีหมดปีนี้สิ้นปีเดือนธันวานะคะ วันที่เก้านี้นะคะ สภาพด้านข้างนะคะ รุ่นนี้ไฟเลี้ยวด้านข้างเขาติดตรงแก้มหน้ามาให้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูสีสันรอบคันนะคะ ดูด้านลงด้านล่างไม่มีผุนะคะ ตัวคิ้วกันสาดใส่ให้เรียบร้อยนะคะ ยางสวยสี่เส้น สภาพด้านหลังนะคะ อันนี้ก็อยู่ในสภาพดี ไฟไม่มีหลุดไม่มีแตกนะคะ รุ่นนี้ได้ไฟแปดเหลี่ยมนะคะ กระจกสภาพดีค่ะ ได้เดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันบ้าง ด้านในนะคะ ตัวเบาะอะไรเขาจะแต่งโทนสีเบจนะคะ ตัดกับคอนโซลที่ออกเป็นโซนสีดำนะคะ ดูด้านในค่ะ กระจกไฟฟ้าแผงอะไรอยู่ครบเลยนะคะ เบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังเดิมๆเลยนะคะ สภาพดีไม่มีฉีกขาดนะคะ ทั้งสองฝั่ง ส่วนคอนโซลต้องบอกว่าของ Honda เขาออกแบบมาดีมากนะคะ สวยแล้วก็ดีไซน์ทันสมัยนะคะ แผงแอร์อยู่ครบเลยนะคะ แล้วก็เครื่องเล่นได้เดิมๆค่ะ แอร์เย็นปกตินะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บคงเก็บของนะคะ ที่สามารถมีที่วางแก้วได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ยังสปริงใช้งานได้ปกตินะคะ เก็บของได้ปกติอ๋อมีเอ่อ กุญแจสำรองให้ด้วยนะคะ ส่วนที่เก็บของตรงกลางนะคะ นี่ก็ยังเปิดใช้งานได้ปกตินะคะ เดือยล็อกทำงานปกติ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กว่ากิโลนะคะ เขาก็จะ แบ่งจอเป็นสองจอนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจอแสดงความเร็วนะคะ ตรงนี้ก็จะมีวัดรอบนะคะ แล้วก็บอกว่าเกียร์เราใส่เกียร์อะไรอยู่นะคะ ก็จะมีสองที่ให้ดู แอร์นะคะ ก็จะเป็นปรับได้ทั้ง manual แล้วก็ออโต้นะคะ นี่นะคะ เราสามารถปรับหมุนปรับได้เลย ซึ่งแอร์เนี่ยออกเย็นปกตินะคะ เครื่องเสียง เปิดตรงนี้นะคะ
แตก
เปิดฟังวิทยุได้ปกตินะคะ
ร้าว ถ้าปากก็แค่นั้นไปไหนแตก
เสียงออกทุกลำโพงนะคะหรือว่าเราจะสามารถ
คือแตกเรื่อยๆ ไปที่ไหนแตกคือคือคือไป
มีซีดีก็ใส่แผ่นได้นะคะ
ไม่มีใครอยากคบหา
หรือจะเชื่อมกับโทรศัพท์เราเสียบ
คนปาก
เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ
อาหารจานมานะอย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านไม่สอนให้คนปาก
ตรงนี้ก็จะเป็นช่องพวก เอ ซี outlet นะคะไว้เสียบกล้องหรือว่าเสียบชาร์จโทรศัพท์ได้นะคะ
อย่างนิทานที่ว่า มีมาในชาดก
เดี๋ยวดูฝั่งคนนั่งกันบ้าง ตรงนี้ช่องเก็บของนะคะ สมุดเล่เอ่อสมุดพวก book service อะไรยังอยู่ครบนะคะคันนี้ อ่า แล้วก็รถเขาก็จะให้ถุงลมแอร์แบ็กมาให้นะคะ ทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับนะคะ เป็นคู่หน้าหนึ่งคู่ค่ะ ระบบไฟนะคะ ด้านหน้า แล้วก็ ตรงกลางนะคะ เปิดใช้งานได้ปกติเลย อ่า นี่ เพดานใหม่ๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยเจิมมาด้วย สภาพดี ซอกหลืบสวยเดิมๆเลยนะคะ นี่ อ่ะ มีคราบเปื้อนหน่อยนะคะ เดี๋ยวเช็ดให้อันนี้ คราบสติ๊กเกอร์ ซอกหลืบสวยนะคะ ดูคันที่สองกันบ้างค่ะ หนังอะไรตึงๆเลยนะคะ ไม่มีฉีกขาด ด้านหลังที่นั่งกว้างนะคะ แล้วก็สภาพเบาะที่ให้มาก็ไม่มีฉีกขาดนะคะ อยู่ในสภาพดี ภายในนะคะ ด้านหลัง ที่ว่างเหลือเยอะเลยนะคะ ด้านหลังกว้างมาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่วางใส่แก้วพักแขนได้นะคะ ภายในดีไซน์สวยนะคะ สะดวกสบายค่ะ เดี๋ยวเช็คกระจกไฟฟ้าค่ะ คู่หน้านะคะ ขึ้นลงปกติค่ะ คู่หลัง ขึ้นลงปกตินะคะ เดี๋ยวเราไปดู กระโปรงหลังกันบ้าง คู่ดึงเปิด ฝากระโปรงหลังนะคะ เปิดมาก็จะมีช่องเก็บของกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ภายในสะอาดดีนะคะ มีตัวเครื่องมืออุปกรณ์ให้นะคะ แล้วก็ตัวยางอะไหล่ก็ยังอยู่ครบนะคะ ด้านล่าง หนึ่งเส้นใหม่ๆนะคะ น็อตฝาฝากระโปรงท้ายก็ไม่มีขยับนะคะ ซอกหลืบสวยค่ะ แผงผ้ากำมะหยี่ยังอยู่ในสภาพดีนะคะ โอเคค่ะ นี่คือในส่วนของด้านหลัง นี่นะคะ แผงประตูสวยเหมือนกัน ด้านโค้งด้านข้างนะคะ ตรงนี้ก็จะมีแผ่นเพจ แผ่นเพจเรียบกริบนะคะ เนี่ยนะคะ รถไม่เคยชนไม่เคยแตะมา น็อตเดิมนะคะ ซอกหลืบสวยเลยค่ะ แตรนะคะ บางคันรถเก่ามันก็ไม่ดังแล้ว เดี๋ยวคันนี้เช็คดูค่ะ นี่ แตรดังปกตินะคะ แล้วก็ระบบล็อกรถ นี่ ใช้งานได้ปกตินะคะ เปิดได้ปกตินะคะ ระบบกุญแจไม่มีปัญหา อ่า โอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันค่ะ อ่า มาดูสภาพห้องเครื่องกันนะคะ ฟังเสียงห้องเครื่องแล้วห้องเครื่องก็นิ่งเงียบดีนะคะ ห้องเครื่องแห้งๆนะคะ ไม่มีเยิ้ม ส่วนน็อตฝากระโปรงสองฝั่งก็ไม่ขยับนะคะ นี่ ซอกแก้มนะคะ ได้เดิมๆเลย เครื่อง ไอ วี Tech นะคะ เครื่องไม่จุกจิก แผงกันความร้อนยังอยู่ครบนะคะ สติ๊กเกอร์ เดิมๆนะคะ สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะคะ สวยๆเลยนะคะ ได้สวยเดิมด้วยนะคะ ภายนงภายในสภาพดีเลย แอร์เย็นระบบต่างๆใช้งานได้ปกตินะคะ คันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้ทั้งสดและผ่อนค่ะ เงินสดมาต่อรองได้อีกนะคะ รถจอดอยู่ที่วิเชียรรถดีนะคะ อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เล่มเอกสารครบ รับประกันการโอนย้ายทุกคันนะคะ คันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ